พระคาถาชนะมารนะครับ ผู้ใดที่ได้สวดพระคาถาชนะมารนี้ ผู้นั้นเนี่ยจะมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอยคุ้มครองปกปักรักษาให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายปองร้ายให้ร้าย จะมีอันต้องแพ้ภัยตัวเองไปอย่างแน่นอน วิธีการเนี่ยมาถึงเนี่ยตอนสวดนะครับให้เราวางใจก่อน เข้าใจนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องเหนื่อยๆนะครับ มีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่า อยากจะให้คนที่ไม่ดีเนี่ยพ้นจากตัวเองไปนะครับ แต่จะบอกว่าเทคนิคของ การสวดคาถานี้คือ ความสงบนะครับ ปล่อยวาง โยน หรือ ละทิ้งความโกรธหรือความรู้สึกไม่ดีทิ้งออกไปก่อนให้หมดนะครับผม จากนั้นเนี่ย ให้ตั้งนะโมขึ้นมาก่อน3จบนะครับ ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า นะครับ คุณบิดามารดา แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้นับถือ จากนั้นเนี่ยก็ให้สวด พามานาอุ กะสะนะทุ ให้สวดเท่าที่เราสวดได้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำก็ 13579 จบ นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อคุณพระรัตนตรัยนะครับ คุณบิดามารดา และคุณครูบาอาจารย์นะครับว่า ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว พ้นจากศัตรูหมู่มาร ศัตรูภัยพาลทั้งหลายทั้งปวง ผู้ใดที่คิดร้าย ปองร้าย ให้ร้าย ขอให้หายสาบสูญ ไปจากชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัว ผู้ใดที่คิดดี พูดดี ทำดี ขอให้เข้ามาหาชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุขด้วยเทอญ สาธุ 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 ก็พระคาถานี้นะครับ เป็นพระคาถาชนะมารนะ บางคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะเป็นการแช่งเขาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผมตั้งจิตไปแล้วนะถ้าผู้ใดที่คิดร้ายนะครับหมายความว่าถ้าเขาไม่ได้คิดร้ายกับเราก็ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลอะไรนะครับแต่ การสาปแช่งเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดสาปแช่งเนี่ยคือเขาไม่ต้องคิดร้ายกับเราก็ได้เขาก็โดนนะครับแต่นี่คือต้องคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายเราก่อนนะครับในขณะที่ว่าตัวเราเนี่ยต้องไม่ไปทำใครก่อนด้วยนะครับใครอยากสวดคาถานี้ให้ได้ผลเราต้องไม่ใช่คนหาเรื่องเขาก่อนด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปหาเรื่องคนอื่นก่อนแล้วสวดมัน อาจจะ ส่งผลกระทบกับตัวเราได้นะครับแล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะให้วันนี้นะครับก็คือหลังสวดเสร็จเนี่ยให้นั่งสมาธินะครับมาถึงเนี่ยให้นั่งในท่าที่ สบายๆนะครับ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกร็ง เคลียร์ลมหยาบ3ครั้งนะครับ แบบที่ผมเคยแนะนำไปหายใจเข้าออก ให้ลึกที่สุดเท่าที่ลึกได้แต่อย่าให้ถึงขั้น เจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอกนะครับ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก จากนั้นเนี่ยก็กำหนดจิตนะครับ หายใจเข้า พามานาอุ หายใจออก กะสะนะทุ หายใจเข้า พามานาอุ หายใจออก กะสะนะทุ หายใจเข้า พามานาอุ หายใจออก กะสะนะทุนะครับ ให้ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับหรือใครที่ไม่ถนัดการดูลมหายใจนะครับ ให้กำหนดจิต แบบไม่ต้องดูลมหายใจก็ได้สวดในใจ พามานาอุ กะสะนะทุในใจสวดไปเรื่อยๆนะครับ สวดไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆนะครับ พยายามสวดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราสวดแล้วเรารู้สึกดีเนี่ยให้เรานึกถึงพระปางชนะมารนะครับปางที่มือหนึ่ง ขัดสมาธิอีกมือหนึ่ง ท่านวางมือไว้ที่หัวเข่าประมาณนั้นนะครับ ให้นึกถึงพระปางชนะมารนะครับ คือถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยก็พระปางเดียวกับพระพุทธชินราชนะครับ นึกถึงพระพุทธชินราชก็ดีนะครับ ให้นึกว่าเราเนี่ย ไปนั่งสมาธินะครับ พระเนี่ยท่านอยู่ข้างบนเหนือเรานะครับให้นึกว่าพระเนี่ยท่านนั่งอยู่ข้างบน นะครับ ให้นึกว่าท่านเนี่ยเป็นพระประธานนะครับนั่งสมาธิอยู่ข้างบนเป็นพระองค์ใหญ่นะครับและเราเนี่ยนั่งอยู่ข้างล่าง นะครับนั่งอยู่ตรงฐานพระประธานนะครับนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับท่าน นะครับ สมมุตินี่เราใช่ไหม นึกว่าพระเนี่ยนั่งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เรานั่งหันหน้าออกไปในทิศทางเดียวกับท่าน นะครับ ให้นึกว่าพระท่านเนี่ย แผ่รัศมีมาที่เรานะครับมาช่วยเหลือเรานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ปลดเปลื้อง รู้สึกสบาย รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย รู้สึกว่ามัน ได้รับพลังงานด้านดีเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยให้นึกว่าเรามีกำแพงแก้วประมาณ7ชั้นเนี่ย คุ้มครองรักษาเราอยู่ นะครับ ให้พยายาม นึก นะครับ คนที่จะเข้ามาได้เนี่ยก็คือมีแต่คนที่ดีกับเราเท่านั้นนะครับให้นึกถึงแต่คนที่ดีในชีวิตเรานะครับที่เข้ามานั่งสมาธิกับเราได้ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแฟนเราครอบครัวเราก็ได้นะครับ อาจจะเป็นลูกหลานบริวารที่เรานับถือที่เราไว้ใจได้ นะครับ จะมีแต่คนดีๆเท่านั้นที่ได้เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ส่วนคนไม่ดีเราไม่ต้องไปนึกถึงเขานะครับอย่าให้เขาเข้ามาในความรู้สึกเรานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเคลียร์พลังงานที่ไม่ดี เคลียร์ความคิดที่ไม่ดีออกไป อย่าไปนึกถึงคนไม่ดีเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าท่านนึกถึง เดี๋ยวเขาจะเข้ามาอย่านึกถึงเขานะครับ ให้ฝึกนั่งสมาธิแบบนี้ ทุกวันซ้ำๆนะ รู้สึกเหมือนว่าพระเนี่ยท่าน แผ่ รัศมีนะครับมาช่วยเรานะเหมือนท่านแผ่เมตตาไม่มีประมาณมาช่วยเรา นะครับเมื่อเรารับพลังจากท่านเนี่ยเราจะรู้สึกสบาย นะครับเราจะรู้สึกผ่อนคลาย เราจะรู้สึกว่า มีพลังบางอย่างช่วยเหลือเราอยู่ แล้วก็นึกเป็นกำแพงแก้ว7ชั้นนะครับ มีแค่คนที่เรารักและดีกับเราเข้ามาได้เท่านั้น ไม่มีคนไม่ดีที่เราไม่ต้องการอยู่ในความคิดเรานะครับ อย่าไปนึกถึงเขานะครับ ทำจนกว่าเราจะรู้สึกว่าอิ่มแล้วพอแล้วนะครับ นานเท่าไหร่ก็อยู่ที่จิตแต่ละบุคคลนะ เพราะว่า บางบุคคลเนี่ยฝึกจิตมานานก็ทำได้นาน บางบุคคลฝึกจิตมาไม่นานก็ทำได้แป๊บเดียวนะครับ ให้พยายามนะครับ ทำแบบนี้นะครับ สวดนะครับแบบในใจก็ได้หรือกำหนดลมหายใจก็ได้นะครับ นึกถึงพระแผ่เมตตามาทางเรานะครับ ให้เรารู้สึกสบาย รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกดี แล้วก็ให้รู้สึกว่ามีกำแพงแก้ว7ชั้นเนี่ย คุ้มครองเราอยู่นะครับ เมื่อเรารู้สึกอิ่มนะครับ ให้เราค่อยๆขึ้นมา จากสมาธิอันสงบ ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็อุทิศบุญให้กับคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา แล้วก็ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ เทวดาที่รักษาพระพุทธรูปปางที่เรานับถือพระพุทธชินราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรคนที่มีปัญหากับเรา นะครับ ขอให้หมดเวรหมดกรรม เลิกเบียดเบียนต่อกันและกัน นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้กลับใจมาเป็นมิตรดีกว่า นะครับ แต่ถ้าผลสุดท้ายมันไม่ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายจริงๆเนี่ยคนไม่ดีกับเราเขาจะแพ้กรรมของตัวเองไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะที่อยากให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติในชีวิตนะครับ การนั่งสมาธิกดแรงดึงดูดการสวดมนต์พวกนี้ผมอยากจะบอกตลอดว่า เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่บางคนชอบไปแยกศาสตร์แยกสาย <coughs> ต่อไปนะบางคนชอบ ไปแยกศาสตร์และแยกสาย เอ้ย อันนี้เป็นของคนนี้เท่านั้นคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับ การสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา เป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องทางจิตวิญญาณ ยิ่งดีนะครับ ยิ่งคุณทำยิ่งดีกับตัวเอง บางทีคุณไม่นับถือศาสนาเนี่ย แต่คุณฝึกใช้ สมาธิฝึกกดแรงดึงดูดเอาไว้เนี่ย ดีกับตัวคุณทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้ นะครับ ก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยพิมพ์มาหน่อยนะทำสมาธิแล้วรู้สึกยังไงช่วยพิมพ์มาหน่อย นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา นะครับ